สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับง่ายๆ by KruTai วันนี้ค่ะวันนี้ KruTai จะมาทำผมโดยการหมักผมให้ทุกคนดูค่ะคืออย่างนี้นะคะครูเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะเข้าร้านทำผมเนาะคือเราจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเพราะบางทีเราทำงานบ้านเราทำนู่นทำนี่ของเราไปนะคะซึ่งกระบวนการที่หมักผมวันนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ KruTai ทำนะคะซึ่งทุกคนสังเกตนะคะผมครูจะเป็นผมที่ทำสีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเขาจะแลดูแห้งแล้วก็ไม่มีน้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสูตรของการหมักผมในวันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนนะคะนี่เป็นผมสดๆจริงๆเรียวๆของคุณแม่เลยนะคะซึ่งผมตัวนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูค่ะเดี๋ยว KruTai จะหมักให้ดูแล้วก็สระผมอะไรทุกอย่างเดี๋ยวจะเอามาให้ดูหลังจากที่ทำเสร็จนะคะซึ่งอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะจะมี3อย่างด้วยกันอย่างแรกค่ะก็คืออย่างนี้นะคะ ขออนุญาตหยิบอย่างแรกนะคะคือน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกค่ะถ้าใครมีน้ำมันมะพร้าวก็ใช้ตัวนี้น้ำมันมะพร้าวแต่ถ้าใครมีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ2ค่ะคือมะนาวค่ะมะนาวนะคะ KruTai จะใช้ครึ่งลูกก็ได้แต่ถ้าลูกไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กก็อาจจะใช้1ลูกนะคะเดี๋ยวทุกคนก็กะเอาค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่นั่นเองนี่ค่ะไข่ค่ะวันนี้ KruTai จะใช้ไข่2ฟองเพราะว่าครูเป็นคนผมยาวแต่ถ้าใครที่ผมสั้นคุณก็คำนวณเอานะคะอาจจะใช้แค่ฟองเดียวก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำนะคะว่าเราจะทำกันอย่างไรแต่ขอบอกเคล็ดลับไว้หน่อยนะคะว่าถ้าเราสามารถหมักได้ที่15นาทีขึ้นไปจะดีกับผมเรานะคะสังเกตดีๆอาจจะแลดูเส้นเล็กแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่ผมครูไม่ได้แตกปลายนะคะเพราะเนี่ยครูเป็นคนชอบทำผมชอบทำสีผมชอบไดชอบดัดแล้วแต่สไตล์ของคุณแม่เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำผมมากๆแล้วก็ไม่อยากตัดผมสั้นแล้วอยากจะไว้ผมยาวเพราะว่าผมยาวมันสามารถทำผมได้หลายแบบหลายลุคมากกว่ากันค่ะมาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงต่อไปค่ะก่อนอื่นนะคะก็คือเรา ตอกไข่นะคะใส่เข้าไปค่ะไข่2ฟอง นะคะ ไข่ ครูจะใช้2ฟองนะคะ จากนั้นก็ วันนี้ KruTai จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะซึ่งก็ตาม 7-Eleven ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป นะคะวันนี้ KruTai จะใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะไม่ต้องใส่ช้อนพูนก็ได้นะคะคือกะเอาอะค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไปหน่อย นะคะ จากนั้น ก็ใส่มะนาวค่ะ มะนาวค่ะหั่นเขา มะนาวถ้าอันนี้คือมันเป็นลูกใหญ่หน่อยอะค่ะ KruTai ก็จะใส่ สักครึ่งลูกนะคะ บีบใส่เข้าไปปึ๊บเห็นไหมคะน้ำเยอะมากเลยมะนาวแป้น นะคะ ใส่เข้าไปครึ่งลูกของ KruTai ใส่ครึ่งลูกนะคะเพราะว่า KruTai ใช้มะนาวที่แบบไซส์ใหญ่อะค่ะดูนะคะคือไซส์ใหญ่มากเลยเห็นไหม นะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันจ้า คนให้เข้ากัน คนเขาให้เข้ากันแล้วก็เอามาหมักใส่ผมค่ะเวลาหมักก็วันนี้ KruTai จะทิ้งเขาไว้ที่ 30 ถึง 1 ชั่วโมงค่ะ30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ KruTai จะหมักเพราะว่า KruTai หมักแล้วเดี๋ยว KruTai จะนั่งทำงานเอกสารต่อก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็เอามาหมักจ้ะ มาค่ะจากนั้นเรามาเข้าสู่กระบวนการหมักกันนะคะเดี๋ยวก่อนครูจะเก็บผมนะคะเราก็เอาตัวหนีบของเราเนี่ยค่ะมาเก็บผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรา เตรียมผ้าเตรียมอะไรก่อนนะคะแล้วก็ผ้าคลุมค่ะเสื้อเราจะได้ไม่เลอะค่ะ แต่เลอะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องซักได้ เก็บทีละครึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวทีละครึ่ง นี่คือตัวที่ได้นะคะผมตัวที่ได้ใครจะใส่ถุงมือหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะไม่เป็นไร อันนี้ KruTai ไม่ใส่ หอมน้ำมันมะพร้าวค่ะที่เลือกใช้น้ำมันมะพร้าวก็อย่างที่อันนี้นะคะคือมันหอมด้วยเนาะพอใส่เข้าไปแล้วมันจะหอมค่ะผมเราก็จะหอมจากนั้นใครที่มีแปรงก็ใช้แปรงนะคะหรือว่าเราจะเอาสูตรแบบที่ KruTai ทำเลยก็ได้นะคะก็คือมือของ KruTai เองนี่แหละค่ะ ตักใส่อันนี้มาใส่มือนะคะแล้วก็ถูที่มือแล้วก็มาใส่ที่ผม ค่ะ นี่ค่ะ ถูค่ะ ช้อนตักใส่แล้วก็มาใส่ที่ผมค่ะ หมัก <coughs> ไปโทษทีค่ะ ใส่ที่ผม หอมน้ำมันมะพร้าวคือมันไม่คาวไข่นะคะหลายคนบอกถามคาวไหมครูไม่คาวนะคะหอมน้ำมันมะพร้าวค่ะถ้าใครสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวได้ก็ใช้นะคะมันจะได้กลิ่นหอมเนาะ วิตามินอ e สูง ใส่ไว้ค่ะ ใครเร่งรีบแบบเทใส่ผมหรือเอาผมไปจุ่มแล้วก็ม้วนๆใส่อย่างเงี้ยก็ไม่ผิดนะคะก็ได้เหมือนกัน นะคะแต่ว่าจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวน้ำมันมะพร้าวค่ะที่เวลามันไปเคลือบกับเส้นผมของเราอะค่ะคนที่ผมมันนะคะไม่แนะนำให้ทำบ่อยเพราะว่าตัวน้ำมันมะพร้าวอะค่ะมันจะทำให้แบบหนังศีรษะเรามันไปด้วยนะคะ ถูถูถูนะคะใส่ เนี่ยค่ะแล้วก็ทำไปค่ะให้หมดค่ะให้หมดทั้งผมทั้งหัวของเราค่ะ หลายคนบอกไม่ค่อยมีเวลาว่างนู่นนี่นั่นคือเราว่างเราก็ทำค่ะคือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่ใจในการทำมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือเราไม่ได้ไปเข้าร้านแต่เราก็ใช้วิธีธรรมชาติที่เวลาที่เราอยากทำเราอยู่กับตัวเองโดยที่แบบก็ดูแลสุขภาพให้กับตัวเองนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดผมหลุดร่วงได้ด้วยนะคะเพราะKruTaiก็เป็นหนึ่งคนที่ผมร่วงเยอะเหมือนกันค่ะอาจจะด้วยแพ้วัคซีนบ้างหรือว่าด้วยสุขภาพที่แบบอายุของเราเนาะมันก็มีผลทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่เข้าไป หมักค่ะ ไม่คาวไข่เลยจริงๆนะคะคือหอมหอมหอมกลิ่นน้ำมันมะพร้าว นะคะแล้วก็ตัวมะนาวเขาก็จะลดกลิ่นด้วยเนาะ ไปผมใส่เยอะหน่อย ครูจะไม่ใช้หวีนะคะเพราะว่าช่วงที่เราหมักอะค่ะถ้าเราใช้หวีมันจะเหมือนกับมันจะทำให้เวลาสางผมออกมาค่ะมันจะทำให้ผมมันหลุดนะคะความฝืดของมันมันจะมีมากนะคะ ทำจริงไม่ตกตาจ้า จริงง่ายที่ทำอยู่บ้านใครที่แบบอยู่ห้องพักอยู่บ้านคนเดียวหรืออะไรคะคุณก็ทำพวกนี้ได้ ต่อไป แต่งผม เนี่ยค่ะใส่ช้อนแล้วก็ใส่มือนะคะใส่มือแล้วก็ถูถู นี่รีบใส่ผม พอเราหมักเขาทั่วแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะหนีบเขาไว้ค่ะก็คือเอาตัวหนีบใครที่มีตัวหนีบก็เอาหนีบหรือใครไม่สะดวกหนีบจะมัดก็แล้วแต่นะคะเทคนิคของใครของมันค่ะอันนี้KruTaiจะหนีบนะคะ หนีบจื๊บ นะคะหนีบเนี่ยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะพอหนีบนะคะครูจะเอา ผ้า นะคะ กันมันไหลอะค่ะก็ ถือเป็นการแบบเหมือนเราอบไอน้ำให้ความร้อนเข้าไปในตัวนะคะก็คือเอาปิดตัวนี้ไว้ค่ะเนี่ยปิดไว้นะคะปิดไว้ แค่พับใส่เข้าไปมันก็อยู่แล้วค่ะเหมือนเราเนี่ยค่ะยัดเข้าไปแบบนี้ ค่ะเก็บหูนะคะ คือถ้าใครจะใช้ผ้าแบบคลุมทั้งหัวต่อเลยก็ได้เหมือนกันนะคะจะถือว่าเป็นการอบไอน้ำนะคะอบโดยใช้แบบความร้อนจากผ้าเนี่ยค่ะนะคะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิทำให้ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะเขาซึมเข้าไปในผมของเรานะคะหรือเนี่ยของKruTaiจะใช้เป็นหมวกค่ะหมวก แล้วก็ปิดไว้ค่ะ นะคะ ปิดไว้ ค่ะจากนั้นก็ทิ้งไว้นะคะ วันนี้ KruTai จะทิ้งไว้ที่ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเวลาไม่ได้มีมากนะคะครูอยากจะแนะนำให้ หมักตัวนี้ค่ะ ขั้นต่ำก็สัก 15 นาทีนะคะ เขาจะได้ซึมไปดูแลเส้นผมทำให้เส้นผมของเราเนี่ยค่ะ แข็งแรงแล้วก็ลื่นนะคะ นุ่มสลวย มาแล้วค่ะนะคะ หลังจากสระผมเสร็จค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เป่าให้แห้งนะคะ หรือใครจะเป่าจะใดยังไงก็ได้เหมือนกันนะคะ ของ KruTai จะเป่า คือตอนสระเนี่ยถ้าเราจะสังเกตดีๆนะคะ ผมเราเนี่ยค่ะจะร่วงน้อยลงนะสำหรับคนที่แบบเจอปัญหาในเรื่องของผมร่วงอะค่ะ เราจะเจอว่าตรงเนี้ยผมมันจะร่วงน้อยลงด้วยเนาะเพราะว่าไข่เนี่ยเขาจะมีโปรตีนเขาจะไปช่วยบำรุงเส้นผมของเราอะนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวน้ำมันเขาก็มีวิตามินที่แบบเข้าไปช่วยบำรุงเส้นผมของเราให้นุ่มลื่นขึ้นคือสระเสร็จแล้วเนี่ยค่ะหมักเสร็จเนาะมันก็จะดูรู้สึกว่ามันพริ้วมันนุ่มมันลื่นนะคะ เดี๋ยวจะหวีนะคะ แล้วก็เป่าให้แห้งให้ทุกคนดูนะคะ ว่าผมจะออกมาเป็นแบบไหนนะ เป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เป่าเสร็จแล้วนะคะ KruTai ก็ใช้ไดร์นะคะ เป่าโดยใช้แบบลมเย็นนี่แหละค่ะ หรือไม่ก็ถ้าใครที่แบบว่าเป่าโดยไดร์ผมหรือว่าจะดีบผมอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับคือผมคุณนุ่มขึ้นลื่นขึ้น แล้วก็แลดูมีน้ำหนักมากขึ้นแน่นอน 100% ค่ะมาดูค่ะ ดูผมครูเลยนะคะ before after ค่ะ ตอนนี้คือตอน after แล้ว เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูที่เป็นแบบ before ด้วยเนาะ เพราะเมื่อกี้นี้ให้ดูแล้วแบบมันไม่นี่ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ พริ้วคือบอกเลยว่านุ่มมาก รู้สึกหอมอ่อนๆของแบบของน้ำมันมะพร้าว เพราะวันนี้ KruTai ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ทรงผม นะคะ นะ ใครที่แบบมีปัญหาผม ไม่สลวย ใครที่ผมไม่ลื่น ผมที่ไม่มีน้ำหนักนะคะ ใช้สูตรเดียวกันกับ KruTai ได้เลย KruTai ก็ลองแล้วคือแบบชอบติดใจค่ะ ถ้ามีเวลา KruTai จะทำอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมติดตามหรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ง่ายๆบาย KruTai ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ